สวัสดีครับชาว Seven Knights ทุกคนครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Acid Aqua ครับ สำหรับในวันนี้นะครับเราจะกลับไปพบกับซีรีส์ของ Guild War นะครับซึ่งตอนนี้เป็นซีซั่น22 แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นรอบที่ 8 นะครับที่ผมไม่ถ่ายรอบที่1ถึง7เพราะว่า มัน ไม่ได้ยากมากนะครับมันดูเป็นแบบว่าสู้กับ คนกิลที่ อาจจะไม่ได้เล่นแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้อัดไว้มาอัดรอบหลังๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นรอบที่ 8 นะครับตอนนี้ชนะไป 5 แพ้ 2 นะครับอยู่อันดับที่ 19 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็สกอร์ตอนนี้ผมเป็นที่ 1 ของกิลนะ เดี๋ยวจะไปตีกันซึ่ง ban list สำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็คายนะครับตัวเปิดโดนแบนไปแล้วแล้วก็ ตัว berserk 2ตัวนะครับซินเวสตากับเมลคีก็โดนแบนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเมลคีหายไปก็ต้องแน่นอนครับคริสเน่ นะครับของผมก็ต้องกลับมาอีกครั้งนะครับจะเปลี่ยนชื่อคลิปเป็น รายการอะไรนะคริสเน่ตะลุย Guild War แล้วเนี่ยโอ้โหนะครับ ก็ทีประมาณนี้นะเป็น speed เวทคริสนะครับแต่ว่า speed ไม่ top นะ เพราะว่า อย่างแรกเลยคือผมใส่เอมิเลีย
ซุปเปอร์ฮีโร่
เนี่ย speed 32 เพราะฉะนั้น speed จะหายไป1แน่นอนแล้วก็ ผมไม่มีสมุดเวท8เล่มนะครับมีแค่7เล่มเพราะฉะนั้นก็จะลดลงไปอีก1นะครับจะเหลือแค่ speed แค่346ใช่ไหม346นะ345 345นะครับจะหายไป2หายไป1กับ1หายไป2ก็346สิใช่346ครับ ก็แน่นอนครับเป็น speed เดสนะครับแต่ว่า มีตัวล้างสถานะทั้งหมด4ตัวนะครับก็คือ คิริเอลเองก็ล้างสถานะได้นะครับ
ไม่พลาดง่ายๆหรอก
ถ้าเกรดเต็มล้างสถานะได้ เอมิเลียก็ล้างสถานะได้นะครับ
เอมิเลียมา
บาโทรี่ล้างสถานะได้นะครับ
อันยิ่งใหญ่อย่าง
รินล้างสถานะได้นะครับ4ตัวล้างสถานะได้เพราะว่า ต่อให้เรามีเอมิเลียนะครับเข้ามากันสถานะก็จะโดนลูดี้นะครับพุ่งเหลามาทีเดียวนะครับ เร่ง turn ไปเลย4 turn แล้วก็ติดสถานะแงกหมดเลยนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ แล้วก็ ผมใช้เป็นสูตรของ
ลูกศรของ
อัมพาตนะครับรอบนี้
ไม่พลาดง่ายๆหรอก
ผมรู้สึกว่าผมเอาไป test มาแล้วมันเดทไม่ค่อยติดอะผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะรู้สึกว่าอัมพาตมันติดง่ายกว่าก็เลยใส่เป็นอัมพาตแทนนะครับวันนี้ มีคิริเอลกับ คิริเอลเป็นอัมพาตนะครับ
ซุปเปอร์ฮีโร่
เอมิเลียเป็นเดทบาโทลี่เป็นเดทนะถ้าจำไม่ผิดเป็นเดทแล้วก็รินก็เป็นเดทนะครับ
คือคนที่จะปกป้องทุก
คริสเป็นเดทแน่นอนอยู่แล้วนอกนั้นก็ของธรรมดานะครับคริสเป็น2จุดอ่อน2โต้ ลินบาโทลี่เอมิเลียคิริเอลก็เป็นพวก speed ธรรมดานะครับใส่ gem กันสถานะทุกตัวเลยเพราะว่าผม กันพลาดกันเหนียวไว้ก่อนนะมีการสถานะก็ดีกว่าไม่มีนะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปเลือกตีกันเลยนะครับแต่ว่าผมเลือกไว้บ้างแล้ว ซึ่ง top บนเนี่ยผมตีไม่ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเขาจะมีเอมิเลียนะครับเกือบทุกคนนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีเอมิเลียอย่างนี้ก็จะมีอัพ potential กัน death มานะครับ
ฉันจะสร้างโลกใบนั้นขึ้นมาอีกครั้ง
อย่างนี้ นะเพราะว่าทีมอีกฝ่ายเนี่ยเขาอัปเกรดทีมมาเยอะเหมือนกันใส่ potential กัน death มาเยอะมากนะครับ
ที่จะปกป้องทุกคน
เพราะว่าเขาน่าจะเห็นว่าผมเปลี่ยนทีมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าเขาหรือว่าเขาใช้ทีมนี้อยู่แล้วก็ไม่รู้นะเพราะว่าอันนี้มันเป็นรอบที่2ของอาทิตย์นะครับมันก็เลย อาจจะเจอ death มาจากรอบที่แล้วอยู่แล้วนะครับ ทำให้ตีไม่ค่อยได้นะ งั้นผมจะไปตีเบอร์13ฮะ เบอร์13เนี่ย speed น้อยกว่าผมแล้วก็ อีกฝ่ายเป็นทีมสถานะเพราะฉะนั้นจะอ่อนไหวกับสถานะมาก เป็น ตัวปัญหาคือเคลมิสนะครับ
แม้ว่าทางที่ฉันก้าวเดิน
เคลมิสของคนนี้ไม่มี
จะขัดต่อโชคชะตาก็
gem ต้านสถานะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดฆ่าเคลมิสได้ ก็น่าจะเก็บคะแนนได้ไม่ยากนะครับไปลุยกันเลย
ฉันจะจุดโคมแห่งชัยชนะเอง
speed 346 นะ หายไป2ไม่เป็นไรแต่ว่าเราเลือกคู่แข่งได้ไงใน Guild War อ๋อเขาเล่นเป็นแผนการสถานะนะโอเคหยุดไปหนึ่ง อยากให้หยุดเคลมิสนะ สวยเคลมิสโดนแล้วคริสทำงานดีมาก
จงเป็นพลังให้ฉัน
ฮาราก็เป็นการสถานะนะถ้าเกิดเข้าแปลงร่างทันนะ แต่น่าจะโดนโต้สถานะไปแล้วน่าจะโดนโต้อัมพาตแน่นอน เรียบร้อย
ทุกคนคะ
เอ้าเอมิเลียออก skill ทำไม เดี๋ยวบาโทลี่เกตเต็มก็งานหยาบอีกอะ <laughs> โอเคเรียบร้อยเดทไปหนึ่ง
ค่ำแล้วสินะ
เนื่องจากอีกฝ่ายไม่มีตัวกันสถานะแล้วก็เขาเล่นเป็นสัตว์เลี้ยงคลีด้วยนะทำให้การสถานะเขาน้อยมากนะติดหมดแล้วเหลือลีนตัวเดียวแล้ว
สินะ เด็กๆออกล่า
เดี๋ยวแย่งคริสออก skill หมดเลย เดี๋ยวก็งานหยาบหรอก
โจมตี
เกตอเวกบาทูรี่เต็มอีกบีป้ายจะไป
จงลงมาจุติ การลง
อ้าวโดนลดเกตอเวกแล้ว หยุดลินให้ได้เกลียว ไม่ติดจะเต็มแล้วลิน โอเคน่าจะได้หมด
ฝืนมันไม่ได้งั้นเหรอ
โอเคครับสวยมาก อันนี้ก็เป็นทริคอย่างหนึ่งนะครับคนที่เล่น Guild War
แคนสวงสวรรค์
ระดับสูงๆหน่อยนะครับก็ควรจะ
โชคชะตา
ป้องกัน death นะ
ดำเนินไปตามวิถีของมัน
ไม่ว่าจะทางใดก็ทางหนึ่งถ้าไม่ใส่กันตัวกันสถานะเลย ก็ควรมีตัวที่อัพ potential กัน death ที่เป็นตัวเก่งๆอ่ะ สักตัวหรือ2ตัวนะ เพราะว่าแค่2ตัว2ตัวเนี่ยมันก็สามารถล้มทีม death ได้ไม่ยากนะครับ ต่อไปผมจะไปตีเบอร์21ฮะผมแอบเล็งไว้แล้วไหนล่ะเบอร์21 เบอร์21เนี่ยเป็นทีมแบบเมื่อกี้นะครับ แต่ว่า speed จะน้อยนะครับ ของจะไม่ค่อยถึงเท่าไหร่
แม้ว่าทางที่ฉันก้าว
เคลมิสไม่มีอ๋อเคลมิสคนนี้มีต้านสถานะฮะ
จะขัดต่อโชคชะตา
น่าจะยากกว่าคนเมื่อกี้
ฉันคือคนที่จะปกป้อง
นะครับ แล้วเขาเล่นเป็นสูตรต้านสถานะด้วย อันนี้น่าจะยากหน่อย
ฉันจะสร้างโลกใบนั้นขึ้นมาอีกครั้ง
นะครับ ไม่เป็นไรแต่เป้าหมายเราน้อยแล้ว เราต้องเสี่ยง ได้เท่าไหร่เราต้องเอาเท่านั้นฮะ จัดไป
โชคชะตา ดำเนินไปตามวิถีของมัน
พาราโดน ไม่ติดจริงด้วยเคียวมิส ยากแล้ว ไม่ติดเลย
ติดกับแล้วสินะ
ต้องรีบฆ่าไอ้3ตัวนั่นละ บาทรี่หยุดได้สวย
โทษพวกเจ้า ด้วยโทสะของมังกร
โอเคลดเกรดเอาไว้ก็ดีครับ ปัญหาจะเกิดขึ้นทันทีถ้าเกิดเคลมิสเนี่ย เปิดวอร์ปได้นะครับ
ดีละ
โอ้ยออก skill ด้วยเก็บเกรดแล้ว
จะสร้างกฎของที่นี่ขึ้นมาใหม่เอง
มากันครบแล้วใช่ไหม เอาล่ะ
ถ้ารินล้างให้ไม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดเคลมิสเปิด gauge เนี่ย หนักจริงอันนี้
จงเผยท่าที
ไม่ติดเลย
จริงจังออกมาเถิด
โอเค ไม่ติด
ค่ำแล้วสินะ
โอ้โห แย่งออก skill หมดเลย
เด็กออกล่าได้ โจมตี
นั่นไงไปยิงให้เกรดเต็มอีก โอ้ย งานหยาบแล้วท่านผู้ชม
พวกเธอจะต้องฟื้นกลับคืนมา
การสถานะ3ครั้ง3ครั้งฮะ ไปแล้ว1จีอะแตกหมด ตายไป2จะรอมันเนี่ย โอ้โห พารานอสยกมือแล้วด้วยคริสน่าจะไปหวาดแล้ว ถ้าเกิดไม่บีบโดนพารานอสนะ ขอให้โดนเถอะ
ประชาชน
ไม่โดน โดนลิน ลาก่อนคริส
โลอา
ฉันจะ
เรียบร้อยคริสนะฮะ โดนเลข4 turn แตกฮะ จะไหวไหมเนี่ยเหลือ พารานอสอยู่ แต่ไม่เป็นไรเราสถานะหนักอยู่นะ น่าจะอัดติด ไม่ติดฮะ อ๋อ ยังไม่หมดไอ
แล้วสินะ
การสถานะของเคลมิสนะครับ มาดูกันว่าจะไหวไหม
ทุกคนคะ
ตอนนี้ก็พลาด5เหรียญไปแล้วนะครับ เพราะว่า เลย8นาทีแล้วก็มีตัวละครตาย2ตัวนะครับ ตอนนี้เต็มที่ก็ได้แค่3เหรียญนะ
ยอมแพ้ซะเถอะ
ถ้าไม่มีตัวตายเพิ่มนะ
เรื่องนี้น่ะฉันไม่ปล่อย ฝืนไปก็เท่านั้น
แต่ดูทรงแล้วน่าจะมีคนตาย
ฉันจะลงโทษ
นะ
เผยตัวต่อหน้ามังกร
เนี่ยฮะจริงๆ ถ้าเกิดใส่กันสถานะให้เคลมิสสักตัวอย่างเงี้ย กันเดสให้เคลมิสอย่างเงี้ยก็เรียบร้อยแล้วฮะ อันนี้ขนาดแค่มีเจมส์ก้าสถานะอันเดียวนะ ก็สถานะไม่ค่อยติดแล้ว
เด็กๆออก ล่าได้
ดีละเข้าใจแล้ว ฉันจะสร้างกฎของที่นี่ขึ้นมาใหม่เอง
เอมิเลีย stun ซิ
ฉันจะลงโทษพวก
แย่ละ เอมิเลียน่าจะตายละ ไม่ติดเลย
ติดกับแล้วสินะ จงสูญสลาย
ประชาชน
GG ฮะรอบนี้แพ้
หวังแล้ว
ไม่ นะครับก็ล้มเหลวในการล่าเหรียญไปแล้ว1คนนะครับ ยังเหลืออีก1ดาบนะผมสามารถตีได้3ดาบนะเป็นตัวแทนโจมตีของกิลนะครับ
เรื่องนี้น่ะฉันไม่ปล่อยให้เกิดขึ้น ฝืนไปก็เท่านั้น
ค่ำแล้วสินะ
คริสไม่ค่อยทำงานอ่ะโอ้โห ทำไมคริสไม่ออกรัวๆยังไม่เห็นคริสกระโดด skill ล่างเลย
จงคุกเข่าลงใต้คมดาบแห่งการบัญชา
มากันครบแล้วใช่ไหม เอาละ หา
ฝืนมันไม่ได้งั้นเหรอ
มันเนาะเลื่อนไปรถเลย คือทีมเราจัดมาเพื่อเอาสถานะค่านะครับมันก็เลยแบบ damage มันจะช้านะ ดันหยุดไม่อยู่ไง
ติดกับแล้วสินะ จงสูญสลายไปซะ
ความพยายาม
โอเคไม่เป็นไร อีกคนนึงเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป้าดีกว่านะ เพราะว่าคนนี้รู้สึกว่าเราจะเจาะไม่เข้านะเขาอาจจะมีวาสนา ดีนะครับเราไปเบอร์26ฮะ เบอร์26เบอร์26นี้เป็นทีม มีแจโอเหมือนกันนะครับต้านสถานะเหมือนกันเคลมิสไม่มีต้านสถานะนะ
แม้ว่าทางที่ฉันก้าว จะขัด
แต่ว่าลูดี้อ่ะสามารถล้างเดทได้ถ้าเกิดอัดไม่ตายในทีเดียวนะ จะต้องเสี่ยงนะขอดูนิดนึงแล้วกันนะ เบอร์27แตกแล้ว28ไม่ได้มีเอมิเลีย29มีเอมิเลีย30มีเอมิเลียอ๋อนี่แหละว่าใจไปแล้วกันนะครับเบอร์26เราไปเจอทีมถึกบ้างนะ หวังว่าจะไม่โดนลูดี้พุ่งเหลามาทีเดียวแล้วก็มึนหมดทีมนะครับ โอเคไปลุยกัน
โชคชะตา ดำเนินไปตามวิถีของมัน
เขาเปิดมาลูดี้ออก skill ล่างเลยไม่ได้เลย ยิงเปิดไม่ติด อ้าวลูดี้ติดสวย ต่อไปต้องฆ่าเคมิสได้เอาเคมิสติดด้วยเยี่ยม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 
พลังให้ฉันตัดผ่านสายลมชำระล้างศัตรู
ลิสขอร้องละ ไม่ติด
มากันครบแล้วใช่
นี่ไงบาโทลี่แย่งออกอีกแล้วอ่ะ <laughs> ขยันจัง
เอาล่ะ
ไม่เอาสิ
แปลงร่าง
โหทาราการสถานะไปแล้วครับ3 turn แย่แล้ว
Magical Pure Aqua มาแล้ว
ติด จมน้ำนะ ติดเฉียดอะไรนะเฉียดตายใช่ไหม โอเคติดไป4ตัวนะครับเหลือทาราตัวเดียวที่ไม่ติดเพราะมีการสถานะนะ เดี๋ยวน้องเขาก็ล้างสถานะไม่ได้แล้วตอนนี้แต่จะโดนทาราอัดจนตายก่อนหรือเปล่านี่สิ มีเวลา60วิในการฆ่าตัวที่เหลือนะ ก่อนที่เลือดจะหมดนั่นแหละสวย หิวกลับมา เยี่ยมเต็มหลอดไหมไม่เต็มไม่เป็นไร ต้องรีบฆ่าอีก2ตัวก่อน เฮ้ยไม่เอาสิแย่งคริสออก skill เหลือเกิน แต่ทาราน่าจะหมดแล้วนะอย่างนี้
ฝืนมันไม่ได้งั้นเหรอ
ไม่ติดแฮะ เอ้ย ยังไม่หมดหรอทำไมยังเหลือเอาหมดแล้ว เอาเมื่อกี้เร่ง turn ไม่หมดฮะ ต้องลบเอาหรอไม่ใช่สีนี้มันก็เร่ง turn เหมือนกันนี่หว่า
ถึงตาฉันแล้วเหรอ
30วิฮะถ้าเราจะได้5เหรียญนะครับต้องฆ่าให้ได้ก่อน8นาทีแล้วก็ต้องเหลือ5ตัวอ้าวบาโทลี่ ต้องออกแล้วล่ะ บาโทลี่เฮ้ย10วิ10วิ
เร็วเข้า
ทันไหมเนี่ย10วิ
ฉันรออยู่นะ
5เหรียญหรือ4เหรียญ5เหรียญหรือ4เหรียญ
เลือดสดๆของเธอนะ โน
เอ้ยทันนะครับ โอเคได้5เหรียญนะก็
งดงามอำนาจอันยิ่งใหญ่ยังไง
เรียบร้อย success ไป2ดาบนะครับแล้วก็พังไปดาบหนึ่งนะ
ดำเนินไปตามวิถีของมัน
ก็ไม่เป็นไรมันก็ต้องมีพลาดกันบ้างนะครับ ได้มา10เหรียญนะโอเคสวยงามมาก นะ อย่างที่บอกไปนะครับก็คือ key ในการเล่นทีมคริสตอนนี้ก็คืออันดับแรกอีกฝ่ายต้องไม่มีเอมิเลีย ต้องไม่มีเมลคี ต้องไม่มีคางูระด้วยวันนี้ผมเห็นคนหนึ่งอ่ะมีคางูระด้วย โหจิตใจทำด้วยอะไรอ่ะคือถ้าเป็นคนอื่นน่าจะไปตีได้สบายนะครับแต่แบบเจอทีมผมเนี่ยแบบ what คางูระนี่คางูระมา what the fuck อะไรเนี่ย คางูระมากันเดสนะครับ
คราวนี้ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ
นะกันเดสทั้งทีมนะ6 turn ก็นั่นแหละนะครับ สถานการณ์ก็ค่อนข้างดีนะครับตอนนี้ โอเคฮะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาเป็นแค่นี้ละกันเดี๋ยว รอบที่เท่าไหร่นะรอบที่9รอบที่10ก็เดี๋ยวตามมานะครับ เดี๋ยวยังอาทิตย์หน้าไม่ใช่อาทิตย์หน้าสิรอบต่อไปวันพุธน่าจะยังเป็นทีมคริสเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะมีเหยื่อนะครับให้ผมเข้าไปตีหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่มีเหยื่อเนี่ยก็ตีไม่ได้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนทีมเป็นทีม speed นะครับซึ่งการเล่นทีม speed ใน Guild War เนี่ยมันค่อนข้างยากนะค่อนข้างเสี่ยงนะครับเพราะว่า คืออย่างเราเอาทีม speed ไปเจอกันใน arena เนี่ยมันใช้เวลาในการฆ่านานมากนะครับแล้วก็ เผลอแป๊บเดียวเงี้ยมันก็ต้องมีตัวอ่อนแอตายไปก่อนแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเล่นเป็นทีม death เนี่ยมัน ค่อนข้างได้เหรียญเยอะนะถ้าชนะก็คือชนะได้4เหรียญ5เหรียญอะไรเงี้ยอาจจะมี3เหรียญบ้าง หรือถ้าแพ้ก็แพ้ก็แพ้เหมือนกันอ้าวโอเคนะครับ นะก็อย่างทีมของคนที่4นะครับโมชิชิชินะฮะก็จะเป็น น่าจะเป็นทีม death เหมือนกันนะ เป็นเดทเหมือนกันแต่ว่าเป็นถึกเดทนะครับของผมเป็น speed เดทนะ จะมีต่างกันทีมนี้จะ น่าจะอึดกว่านะน่าจะเสถียรกว่า แต่ทีมผมเน้นเร็วฮะ โอเคไม่เป็นไรสุดท้ายก็อยู่ที่ว่าคริสใครออกบ่อยมากกว่ากันนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องจากไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ